สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่น Killer The Chef นะฮะมาดู Add-on กันเลยนะ นี่เลยนะครับที่เราจะใช้ก็คือกระจกขูดขีดนะครับผม เปิดเผยออร่าผู้รอดชีวิตเมื่อสะกดรอยตาม 32 เมตรนะเอาอันนี้เลย จะได้มองทะลุนะครับ ส่วนนี่เลยก็เป็นกล่องเครื่องประดับ ความเร็วในการเคลื่อนที่เมื่อสะกดรอยเพิ่มขึ้น 30% โอเค ก็จะทำให้เรามองทะลุแล้วก็วิ่งได้เร็วขึ้นนะ กลายเป็นตัวเดินดินเลยทีเดียว ส่วนอันตรงนี้ก็แล้วแต่เลยครับผม จะเป็นอันนี้ก็ได้หรือเป็นโบนี้ก็ได้ แต่ว่าผมไม่เอาไปนะ โอเคครับผม ไปดูกันในเกมเลย หามาเลย เดี๋ยวขอพังจุ๊บเด็กก่อน แป๊บนึง เจอแล้วเจอแล้ว ลองไป โอ้โหดึงหลังเลยโดน จับแขวน โอเค ได้ตัวแรกไวมาก อุ้ยเสร็จไปครึ่งนึงแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะเรามีฮาคิ สังเกตได้ เราเห็นอยู่ มาช่วย2คนนะ เฮ้ย นี่ ดีไปทีนึง เฮ้ยไม่เทรดด้วยไม่เทรดด้วย เฮ้ยเขารอดนะ เฮ้ยฉีกไปเลย เฮ้ยมา ตีไปดิโอ้โห เจ็บ3แล้ว นั่นไง2คน ซ้ายมือข้างหลัง เอาตัวนี้ก่อนดีกว่าตัวนี้แอบฮิวนะ ย่องไป นี่โอ้โห ไม่รู้ตัวนะโอ้โห โอเค จับแขวน โอเคเราเห็นหมดนะ มีตัวฮิวอยู่ข้างล่าง นี่ไง2ตัวเลย ยังไง นี่ล้มไปหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่งนะ อยู่นี่ตามไปตามไป วนซ้ายเหรอ เฮ้ย ตายยากตายยาก นี่ โห หมุนจะให้ผมงงเลยนะเนี่ย มา จับแขวน มา2คนนะด้านซ้าย ขอแขวนตัวนี้ก่อนนะ โอเค มันเนียน ด้านขวาคนหนึ่ง มาแล้ว ปล่อยเลยนะ ให้เขาช่วยจะได้เล่นกันสนุกหน่อย โอเคครับ ไล่ตัวช่วยเลย ตามไปยังไงจ๊ะ นี่ ปล่อยเลย เจอตัวแล้วครับผม มันเนียนอะไรอยู่ตรงนี้จ๊ะ ปาดมาโอ้โห จับแขวน ยังเหลือ4เครื่องอยู่เลยด้านซ้ายมี หิวกันอยู่หิวกันอยู่ ภัยพิบัติมาเยือนแล้วจ้ะ ตามไป อุ้ยกดตายยากทันเหรอ ไม่เป็นไร ไม่รีบ ไม้ไม่มีนะวนเหรอ นี่ ตีให้เจ็บ ไอ้ ตัวเนียนตัวเนียน ปล่อยไปก่อนนะ เจอแล้วครับผม นะอ้อมมาทางขวาแล้ว ดักเลยดักเลย จ้าเอ๋ยังไง ไปทางไหน ปาดมาโอ้โห เห็นหมดจับแขวนครับ อุ้ยตายเลยเหลือ3ตัวแล้ว ด้านซ้ายตัวหนึ่ง มา เฮ้ยไม่โดดด้วย โอ้ยคนนี้เล่นเก่งอยู่นะ อุ้ย โอ้ยเขาจะรู้งานแล้ว แต่ไม่เป็นไรเราไม่รีบนะครับ ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ อุ้ย งกไม้ด้วยงกไม้ด้วย เฮ้ยเฮ้ย โอ้เล่นเก่งอยู่นะคนนี้ นี่ อยู่ตรงนี้2คนนะ ไล่ต่อเนื่องไล่ต่อเนื่องเลย จ้าเอ๋ ตีโอ้โห ตายยากนะ มา จับแขวน ซ้ายตัวหนึ่ง กลางแมปตัวหนึ่ง อ้าวเฮ้ย ก็ว่าอยู่ทำไมกระทืบเครื่องไม่ได้ เนียนนี่เอง ครับไปทางซ้ายแล้ว เราเห็นหมดนะ หนีไปไหนไม่รอด เห็นนะจ๊ะ จ๊ะเอ๋ ตามไป เฮ้ย อุ้ยตายยากอีกแล้วโหกดไวมาก ปล่อยไปก่อนนะ ค่อยๆกดดันไปเรื่อยๆนะ มีตัวเนียนปั่นไฟอยู่ เฮ้ยเหมือนจะรู้ตัวแล้ว รู้ตัวแล้ว ยังไงกลับไหม โอเคเราจะดักนะ จ้าเอตามมายังไง ตายยาก เฮ้ยไม่โดน ไอ้ โหพลาดไปแล้ว โดนไปเลย พังไม้ก่อนนะ ไม่รีบจ้า เอาละ ตัวแอบฮิวอยู่ เฮ้ยรู้ตัว ยังไง จ้าเอครับโอ้โห เขาหลงตัวเองจับแขวน มีคนปั่นไฟอยู่ตรงนี้ โอ้ยเสร็จไปเลยเหรอ เอาเรื่อง2ตัวนะ นี่มีตัวจะมาช่วยนะ จ้าเอ๋เซอร์ไพรส์ ตามไปตามไป หนึ่งจึกหนึ่งจึก โอเค สายกำลังจะไปช่วยนะ ตามไป ให้เขาช่วยกันไปก่อนนะ จะได้สนุกหน่อย มา เอ้ย โอเคได้ไม้นะฮะ ไม้เริ่มไม่มีแล้วเล่นยากแล้ว2ตัวเลย เฮ้ยเขารู้ว่าผมจะดักนะ เขารีบอ้อมกลับเลยแต่ว่าผมเห็นไง อ้อมตามไปฮะ ตามไปตามไป เฮ้ยรู้ตัวแล้วยัง วิ่งไม่หยุดเลย ยังไงจ๊ะ แอบไปฮิวกันเหรอ ตามไป เฮ้ยเห็นปะ เฮ้ยเหมือนจะรู้เหยื่อของเรารู้ตัว แต่เราก็ดักอยู่ เอ้าเหยื่อหลงโอ้โห เหยื่อหลงนะ จับแขวน ตายเลยเหลือ2คนแล้ว อยู่ตรงกลางแมปโพนตัวหนึ่งนะ โอ้ยรีบเข้าอย่างไวเลย รีบเข้าแมสอย่างไวเลย มา ไล่กันหน่อยไล่กันหน่อย คนนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย เฮ้ย โอ้ยไม่โดนมันตีสั้น ตามไปตามไป อุ้ยเขารู้ด้วย จ้าเอ๋ตามไป เฮ้ย ยังไงโอ้โหไม่โดน โอ้ยร้ายกาจนะเนี่ยร้ายกาจนะเนี่ย เฮ้ยไม่โดดหลอกโดดด้วย เฮ้ยอุ้ยหลงเลย เฮ้ยเอาเรื่อง แต่ก็ไม่รอดหรอกนะเหลือ2คนแล้ว รอดยากอยู่นะ3เครื่อง จ้าเอ๋โอ้โหหลง เรียบร้อย หลงตัวเองหลงตัวเอง อีกคนหนึ่งนะครับ เจอตัวแล้ว เนียนนะเนียนนะ จ้าเอ๋โหย สะกิดไปหนึ่งที ไล่ยาวๆครับ ไล่ยาวๆไล่ยาวๆ ตามไป วนไม้เหรอพังก่อนเลย เนี่ยมันต้องวนนะ เขารู้ตัวด้วย ปาดมาตามไป ยังไงจ๊ะ หนีไปไหนได้ไกล เฮ้ยหลอกโดดด้วยเป็นไง ตามครับ ฉีกเหรอ เรียบร้อย โล่งๆ นี่ จับแขวน ถือว่าเล่นสนุกอยู่นะครับผม add-on โปรมองของเรา ก็เรียบร้อยครับ